สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนะ FC ครับ สังคมครับ วันนี้จะมาพูดถึง คนเชี่ยๆนะครับ มักจะเหวี่ยงคนเชี่ยๆเข้ามาหากัน FC ครับ ตอนนี้นะครับ ไอ้ประกอบนะครับได้ออกมาอวย สำลี ทำไมต้องออกมาอวยสำลีครับพี่ครับ เพราะประกอบเห็นว่าเหยื่อ FC แม่ๆของสำลีเนี่ยโอนไว แล้ว เป่าหนัก นะครับ โลกโคจรมักจะเหวี่ยงคนแบบเชี่ยๆมาเจอมารวมตัวกัน นะครับ ไอ้ประกอบมันเห็นว่า FC แม่ๆของอีสำลีนี่หลอกง่าย กินหญ้าเยอะ แล้วก็กระเป๋าหนัก สายเปย์ ประกอบก็เลยคิดแผนที่จะ เข้ามาตรงนี้ มาอวยสำลี เพื่อที่จะหวังเกาะแม่ๆของสำลีเพราะตอนนี้ครับฝั่งพอตอไม่เอาแล้วครับพอตอรู้นิสัยสันดาน ของไอ้ปากอบหมดแล้ว นะครับก็เลยไม่ โอนให้ปากอบแล้วก็ไม่หลงกลปากอบแต่ตอนนี้ครับ ประกอบก็เลยเห็นช่องว่าง ว่าแม่ๆของสำลีเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ที่หลายๆชั้นเนี่ยเอามาแฉเนี่ย โอ้โหโอนหนักครับทีละแสนทีละแสน300,000 200,000 แสน ประกอบตาโตครับ ประกอบคิดว่านะครับแม่ๆวันนี้โง่นะครับหลอกง่าย ประกอบก็เลยคิดที่จะเข้ามาเกาะกระแสของสำลีครับ เพราะพอต่อไปไม่ได้แล้วตันแล้ว หมดมุกแล้วหมดมุกจะขอแล้วขอที20 บาท100 150 บาท ก็จอกเลย นะครับ แต่มันก็น่าจะพอต่อไปเป็นล้านเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะรวมๆมันหลายแสนนะ รวมๆมันหลายแสนนะมันน่าจะพอต่อไปเนี่ย นะครับตอนนี้ก็โดนแฉเมื่อก่อนนี้โดนเพจแฉเละเทะหมด ตอนนี้ก็เลยต้องพึ่งหน้าหันหน้ามาหาสำลี แม่สำลี นะครับ นี่คือเป้าหมายของปากอบ จริงไม่จริงผมไม่รู้ผมตั้งข้อสันนิษฐานใช่หรือไม่ นะครับเพราะนิสัยพฤติกรรมที่หลายๆที่เพจเอามาแฉเนี่ยมันมักจะเป็นแบบนี้ครับ ไปขอหลังบ้าน ประกอบมึงอย่าไปขอหลังบ้านใครอีกนะอายเขานะ ระวังจะโดนแคปหลักฐานมาแฉอีกนะ นะ ระวังจะโดนแคปหลักฐานมาแฉอีกนะ ไลน์ไปขอตังค์จ่ายค่าโทรศัพท์ไลน์ไปขอตังค์เขาค่ากินข้าวไม่เอานะ ไม่เอาแบบนี้แล้วนะมุกเดิมนะนี่มุกเก่าต้องเปลี่ยนมุกใหม่ ถ้าประกอบจะเข้าไปหลอกเงิน FC ฝั่งสำลีต้องเปลี่ยนมุกใหม่นะ เข้าใจปะประกอบต้องเปลี่ยนมุกใหม่ นะ มุกเดิมๆไม่เอานะ ขอเงินกินข้าว ขอเงินค่ารถขอเงินเติมโทรศัพท์ แบบนี้คือมุกเดิมๆไม่ได้แล้ว เขาจับไต่ได้แล้ว มึงจะอยากจะได้เงินก้อนโตๆต้องบอกว่าขอเงินไปออกรถขอเงินไปนู่นไปนี่ ขอเงินจ่ายค่าผ่อนบ้าน ขอเงินจ่ายค่าห้องเช่า อย่างเงี้ยมึงได้เยอะแน่ ตอนนี้ก็เลียเข้าไปครับเลียแคมสำลีเข้าไปเลียเข้าไป นะเลียเข้าไปไอ้ประกอบเลียเข้าไปเยอะเผื่อจะได้ปลาตัวใหญ่ เผื่อปลาจะมาติดเบ็ดมึงบ้างมึงเลียไปเยอะๆนะ เพื่อปลาเนี่ยมันจะติดเบ็ด เข้าใจปะ อันเนี้ยพูดนะให้คิดนะประกอบนะพูดให้คิด แล้วก็พูดเนี่ย ประชดนะสัตว์ไม่ได้ให้มึงมาทำจริงนั่นน่ะ พูดถึงประชดนะประกอบ อย่าทะลึ่งไปทำจริงนะ โดนแฉขึ้นมาอีกซวยนะประกอบนะฝากให้คิดนะ เพราะตอนนี้นะประกอบมันไม่มีที่ไปแล้วสิครับมันต้องหากินทางโซเชียลเป็นหลัก เพราะหน้าที่การงานมันไปสมัครงานที่ไหนไม่ได้มันทำงานตอนนี้มันทำงานที่ไหนไม่ได้นะครับ ก็มี FC เลี้ยงมันอยู่นะตอนนี้มีแม่แม่เลี้ยงมันอยู่นะตอนนี้เลยเนี่ย มันไปทำงานที่ไหนมันไปสมัครงานที่ไหนไม่มีใครรับมันนะครับ ไม่มีใครรับมันครับ เพราะมันโดนคดี3หมาย นะครับแล้วมันเป็นคนมาเล่นโซเชียลอย่างเงี้ยยิ่งจบเลย โซเชียลมันไปฟ้างครับคนรู้ทั้งประเทศนะครับมันจะไปสมัครงานที่ไหนแล้วตอนเนี้ย มันไม่มีใครรับมันทำงานนะครับมันต้องหากินแบบนี้นะสิ หลอก FC ฝั่งสำลีไปวันๆ ขอเงินค่ากินข้าวไปวันๆมันเป็นอย่างนี้นะครับประกอบในนิทานเรื่องนี้ครับนิทานนะครับย้ำเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงอาชญานิยายเท่านั้นนะครับ มันหากินได้แค่นี้แค่สิ ตอนนี้นะครับทางเดียวที่มันจะอยู่รอดได้คือต้องหลอกเงิน FC ออกหลอกเงินแม่ๆของมัน ไม่รู้จักทำมาหาแดก นะครับ อย่าไปทำแบบนั้น คดีมันจะเพิ่ม นะคดีมันจะเพิ่ม ฝากให้มึงคิดพิจารณาประกอบ เลิกซะ แผนการของมึงอะกูรู้ทันหมดแล้วทุกคนรู้ทันหมดแล้ว ส่วนไอ้แม่ของสำลีจะโอนให้ก็แล้วแต่นะก็พวกคุณโง่เองให้เอง เพราะอันนี้คำพูดมันดีครับคารมมันดีคารมคมคาย นะ คนคนนี้คารมเป็นต่อ คำพูดคำจาหลักการมันใช้ได้ครับ แต่การกระทำมันนี่แม่ง หมาเลยนะ ไปอยู่ที่ไหนอายเขาที่ผายเลย จริงๆ ไม่อายได้ไงสิครับสามหมายแล้วก็ไปขอเงินหลักฐานมันมีอยู่ในเพจไปรื้อดูได้ครับ เพจชาละวันนะครับช่อง YouTube มาชาละวันอะชุมชนอะไปดูได้ครับไปรื้อดูได้ครับ ประวัติเก่าๆเยอะแยะไปหมดนะครับ นะ จริงๆเยอะครับประวัติมันเยอะครับ ไปดูกันได้ นะ โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็นะครับอวยสำลีเต็มที่แล้ว เต็มคาราเบลแล้ว นะครับย้ายฝั่งแน่นอนแล้วมันไม่อยู่ตรงกลางแล้วมันไม่ด่าอะไรแล้วตอนนี้มันจะหันมาด่าลุงช่างเต็มๆแล้ว ลุงช่างก็ให้ค่ามันแค่รายเดียวแหละ นะครับคนประเภทนี้ไม่น่าจะไปให้ค่าหรอกนะครับ ตอนนี้มันคือวันนี้เดี๋ยวคืนนี้มันก็ขึ้นเล่นอีกตอนนี้มันไม่เล่นไอ้ไหลแล้วมันมาเล่นตัวเป้งๆแล้ว เข้าใจปะมันไม่เล่นไอ้ไหลแล้วเพราะมันรู้ว่าเล่น พูดแบบนี้มันได้ใจ มันรู้ว่าพูดอะไรไปแล้วลุงช่างจะโดนใจโดนจุดลุงช่างลุงช่างเอา ยิ่งลุงช่างเอามาตอบโต้มันก็จะยิ่ง เล่นแหละ เข้าทางมันแหละ นะ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้นะครับพี่นิทานเดี๋ยวผมมันต้องเดินทางไปบ้านที่ นู่นอีก นะ